วันนี้เรามากินของป่าผัดเผ็ดงูเห่า ทำงูไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะพอดีมันค่ำก็เลยไม่ได้ผัด วันนี้เรามาผัดกันครับ นี่เอาขาก่อน นี่เลยขา ไป ตะไคร้นี่ ตะไคร้หรือหัวขี้ไคร้นั่นเอง มาลักตะไคร้เขาหรือเปล่าหมาเห่า <laughs> ไปใบมะกรูดข้างเหลาไก่ <laughs> มีไข่ด้วยเพื่อนๆ ใส่ใส่น้ำแล้วตั้งไฟเลยครับ นี่ หลังจากที่น้ำใกล้เดือดแล้วนะครับมาเอางูใส่เลย อุ้ย ระหว่างที่รองูสุกนะครับนี่เรามาตำพริกแกงก่อนเลย ตอนนี้งูเราก็สุกแล้วนะครับมาอุ้ยอุ้ยร้อน ต่อไปลอกหนังและเนื้อออกจากกระดูกนะครับ มา อุ้ย อุ้ยร้อนร้อนร้อน ดูวิธีการลอกง่ายๆฮะ เพราะว่าเราต้มไปแล้ว นี่เรียบร้อย นี่เนื้อเนื้อลอกออกงี้เลยโอ้ง่ายๆเลย ง่ายๆสไตล์บีบ้า <laughs> หลังจากนั้นนะครับนี่หั่นหนังเลยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนื้อหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆนะฮะนี่ ต่อไปสับละเอียดเลย ของดีเลยฮะตับฮะนี่ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆจะได้กินหลายๆคน ต่อไปมาผัดกันเลยครับนี่น้ำมันใส่ลงไปเราจะใช้เป็นน้ำมันหมู <laughs> ใส่พริกแกงลงไปเลยนู นี่จากนั้นใส่งูลงไปเลยครับเพื่อนๆโอ้โหเยอะมากเลย คนเลย จากนั้นปรุงเครื่องด้วยซอสฝาเขียวน้ำตาลทราย รสดี ผงชูรส คนเลยครับ ต่อไปใส่น้ำล้างครกลงไป นี่ทีเด็ดเลยใส่น้ำปลาลงไป ทีเด็ดเลยครับนี่ราดวิสกี้ลงไป <laughs> หอมฉุย ขอเติมคนด้วย ต่อไปเรามาเก็บกะเพราแบบสดๆคาต้นนี่ ยกเตามาเลยครับเพื่อนๆ กะเพราของเราไม่พอเดี๋ยวเรามาขโมยข้างบ้านนะ ใส่เลย จากนั้นมาเก็บใบยี่หร่านี่ยี่หร่าเผ็ดร้อนหอม ใส่เลย ต่อไปคน นี่ โอ้หอมมากเลยครับ นี่เลยครับโอ้โหน่ากินมาก ป้า โอ้โหจานใหญ่เลย มาสุดยอด มาขอลองชิมหน่อยฮะ แกข้าวก่อน <laughs> โอ้โหดู โอ้โห มีตับด้วย ใส่ตับ เต็มเครื่อง กับข้าวใหม่
ทำไมกินน้ำเลยมานี่ ชิมมาเลย